สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แรง คุณณวัฒน์ลงดาบแจ้งความหมิ่นประมาทมิสแกรนด์เมียนมา และ ND คืบหน้ากรณีดราม่าแทซูเยียนหรือน้องแตดมิสแกรนด์เมียนมาล่าสุด คุณณวัฒน์ไลฟ์บอกว่าจะส่งประวัติของ ND มิสแกรนด์เมียนมาคนนี้ว่าอยู่ที่ไหนทำงานอะไรในประเทศไทย พร้อมประวัติสาวแต่รวมถึงรายงานพฤติกรรมตอนอยู่ในกอง และเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรอบ final ให้สถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยทราบ จะมีการดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทที่กล่าวหาว่าคุณณวัฒน์ซื้อขายมงกุฎ 25,000 ดอลลาร์ และแนะนำว่าขอให้ทั้งสองรีบออกจากประเทศไทย